สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยคาดพรรคร่วมรัฐบาลแตกหักหนัก ปมกฎหมายกัญชา หลังเอเปกลุ้นยุบสภา 1 ตุลาคม 2565 นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน เตรียมยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่าจะต้องดูไทม์ไลน์ให้เหมาะสม โดยจะทำไปเพื่อส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาลทำงานผิดพลาด และเป็นการแนะนำให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลด้วย เมื่อถามว่าประเมินแล้วจะไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก่อนการยื่นญัตติใช่หรือไม่ คุณประเสริฐกล่าวว่า อุบัติเหตุทางการเมืองคือยุบสภาอย่างเดียว จะเป็นเรื่องของความไม่เป็นเอกภาพ ของพรรคร่วมรัฐบาลที่เกี่ยวกับการโหวตกฎหมายสำคัญ โดยเฉพาะร่างพรบกัญชาที่ฝ่ายรัฐบาลโหวตไปคนละทิศคนละทาง ดังนั้น หลังการประชุมเอเปกอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีจะยกเหตุผลใดมาใช้เพื่อยุบสภา คุณประเสริฐกล่าวว่า เหตุผลที่จะสามารถนำมายุบสภาได้คือ สภาเดินหน้าไม่ได้ เช่น พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล หรือกฎหมายการเงินไม่ผ่านสภา แต่ตนคิดว่าในช่วงปลายสมัยการประชุมสภาจะเป็นช่วงเวลาที่แต่ละพรรคการเมืองจะช่วงชิงความได้เปรียบ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งร่างพรบกัญชาที่พรรคภูมิใจไทยเสนอ รอเข้าสู่ที่ประชุมสมัยหน้า จะเป็นตัวแปรหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ชนะกฎหมาย แพ้การเมือง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ประยุทธ์ 8 ปี เริ่มนับจากวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญที่จริงไม่ผิดคาด และมีเหตุมีผลทางกฎหมาย แต่ความไม่ชอบธรรมทางการเมือง เนื่องจากรัฐประหาร สืบทอดอำนาจ และใช้อำนาจกดขี่ บีทาทำให้เกิดแรงต้าน ทั้งฝ่ายค้าน นักวิชาการ อาจารย์กฎหมาย ประชาสังคม วงเล็บ กระทั่งจตุพรพรหมพันธ์ พันธมิตร ล้อมรวมกันได้ ทำให้โจทย์กฎหมายง่ายๆ กฎหมายมีผลบังคับใช้ นับตั้งแต่วันประกาศใช้ ซับซ้อนขึ้นทันใด ใช้เวลายืดเยื้อ 38 วัน ตอบอย่างไรสังคมก็ไม่ยอมรับ นอกจากตกเก้าอี้สถานเดียว 8 ปีเริ่มนับเมื่อไหร่ นับตามจริงหรือนับเพื่อใช้กฎหมาย ถ้านับตามจริง เด็กอมมือก็ตอบได้ แต่ถ้านับเพื่อใช้กฎหมาย ก็ต้องนับเมื่อมีกฎหมาย นี่เป็นหลักทั่วไปและเป็น common sense ทางกฎหมาย สมมติเช่น เป็นประธานบริษัทมา 2 ปี กรรมการออกระเบียบใหม่ ต่อไปเป็นได้แค่ 4 ปี นับเมื่อไหร่ก็นับตั้งแต่วันออกระเบียบใหม่หรือเป็นข้าราชการตำแหน่งผอ.มีกฎใหม่เป็นได้แค่4ปีก็นับตั้งแต่วันที่มีกฎใหม่ศาลแพ่งศาลปกครองใช้ common sense นี้ สมมุติประเทศสารขันมีนายกจากการเลือกตั้งโดยชอบธรรม เป็นมา3ปีมีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสร.กำหนดให้นายกดำรงตำแหน่งได้8ปีจะเริ่มนับเมื่อไหร่ในทางปฏิบัติสังคมจะถกเถียงตั้งแต่ตอนร่าง นับย้อนหลังไหมนับไม่นับก็ต้องเขียนในบทเฉพาะกาลไม่ใช่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วสสร.มาตั้งวงกินข้าวเบิกเบี้ยประชุมเพิ่มคำอธิบายภายหลัง ว่าโดยหลักกฎหมายหลักความชอบธรรมเป็นธรรม ทั้งนักกฎหมายและสังคมส่วนใหญ่จะเห็นพ้องต้องนับใหม่ กฎเกณฑ์ที่กำหนดใหม่ ไม่ควรกระทบผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อน แต่นั่นไม่ใช่ประยุทธ์เพราะประยุทธ์ไม่ชอบธรรมตั้งแต่วันแรก ไม่ชอบธรรมแม้แต่วันเดียว รัฐธรรมนูญก็ถูกยัดเยียดประชาชนไม่มีส่วนร่วม ไม่สามารถตั้งคำถามไม่มีการถกเถียงกรท.ทำงานแบบลวกๆทิ้งปมไว้เลี้ยงข้าวต้มกันภายหลังอันที่จริงถ้าเทียบใกล้เคียงก็มีกรณีประธานศาลปกครองสูงสุดแก้กฎหมายเมื่อปี 60 ให้มีวาระ 4 ปีแต่เขียนบทเฉพาะกาลไว้ชัดเจนให้เริ่มนับตั้งแต่ กฎหมายประกาศใช้ 26 กันยายน 2560 ปิยะ ปตังทาซึ่งเป็นประธานตั้งแต่ปี 59 จึงครบวาระเมื่อ 26 กันยายน 64 ความคืบหน้าล่าสุดเลขาครป.ชี้ประยุทธ์รอดประเทศพังจับตาความขัดแย้งขยายวงเชื่อนายกเร่งยุบสภา นายเมธามาศขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.ให้ความเห็นภายหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปต่อว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะนำไปสู่ข้อถกเถียงสังคมอย่างกว้างขวางต่อไป การตีความตรงตามลายลักษณ์อักษรมาตรา 264 จะอธิบายในห้องเรียนกฎหมายมหาชนของคณะนิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศได้อย่างไรนักกฎหมายที่เคยออกมาเตือนพลเอกประยุทธ์จะต้องประท้วงหยุดการเรียนการสอนหรือไม่ส่วนประชาชนจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินและตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการช่วยเหลือกันหรือไม่นั้นก็คงจะมีการจัดการชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องนายเมธามาศขาวกล่าว นายเมธายังกล่าวอีกว่านอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจกลายเป็นคู่ความขัดแย้งทางการเมืองของสังคมไปด้วยตนเชื่อว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ได้ไม่ต่างจากคดีความในอดีตที่มักใช้ทำลายคู่ขัดแย้งทางการเมืองของผู้มีอำนาจและประชาชนบางกลุ่มนั้นอาจจะถือว่าเป็นคำวินิจฉัยสองมาตรฐานได้หากมีการเปรียบเทียบกับคดียุบพรรคการเมืองและตัดสิทธินักการเมืองในอดีต อย่างไรก็ตามตนเห็นว่าการเคลื่อนไหวของ 99 พลเมืองและปัญญาชนที่ผ่านมา ได้ทำให้ความชอบธรรมของพลเอกประยุทธ์ทรุดโทรมลงไปอย่างมากจากหลักคุณธรรมจริยธรรมการดึงดันที่จะอยู่ต่อไปในอำนาจได้ทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ลงแล้ว ซึ่งเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์คงจะเร่งเวลายุบสภาในเวลาอันใกล้นี้อย่างช้าที่สุดก็คงจะหลังประชุมเอเปกตามแผนเดิม แต่ความขัดแย้งที่จะขยายตัวอาจไม่อนุญาตให้อยู่ได้นานเพราะสถานการณ์ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยเชื่อไม่เกิดสุญญากาศแน่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในทางลบปมประยุทธ์ 8 ปี เมื่อเวลา 10:30 น.ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้หากศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยวาระนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองสภามีการเตรียมการอย่างไรไว้หรือไม่ว่าเรื่องนี้น่ะ มีข้อกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วไม่มีอะไรพิเศษแต่อย่าเพิ่งพูดอะไรก่อนรอให้ศาลตัดสินก่อน เมื่อถามว่าช่วงนี้ปิดสมัยการประชุมสภาหากต้องเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องทำอย่างไรนายชวนกล่าวอย่าเพิ่งไปสมมติเลยศาลยังไม่ตัดสินไว้ดูพรุ่งนี้เชื่อว่าจะไม่เกิดสุญญากาศทางการเมืองหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในทางลบ เมื่อถามว่าสภาจะส่งตัวแทนไปฟังคำวินิจฉัยหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าสภาต้องมีตัวแทนไปเนื่องจากเป็นผู้ร้องเพราะมีสสร้องมา และสภาก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ตนได้เซ็นมอบอำนาจให้ฝ่ายกฎหมายไปแล้วความคืบหน้าล่าสุดด่วนศาลรัฐธรรมนูญออกประกาศพื้นที่ปลอดภัยมีผลตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าวันจันทร์หลังฝ่ายความมั่นคงประเมินความเสี่ยงเกิดความไม่สงบปมวินิจฉัยวาระนายก 8 ปี 29 กันยายน 2565 นายวรวิทย์ กังสศิเทียมประธานศาลรัฐธรรมนูญลงนามประกาศศาลรัฐธรรมนูญเรื่อง อาณาบริเวณหรือพื้นที่ที่กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยระบุตามที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติกรณีรับคำร้อง ของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่า ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่และออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา 15 นาฬิกา ทางหน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งต่อสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญว่าจะมีสถานการณ์ที่มีสิ่งบอกเหตุหรือข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยและความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้นเพื่อให้กระบวนการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงออกประกาศกำหนดให้อาณาบริเวณหรือพื้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์อาคาร A ตามแนวเขตเป็นพื้นที่ชั้นนอกในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยบุคคลและยานพาหนะที่ได้รับอนุญาตให้เข้าในพื้นที่ต้องผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานและห้ามผู้ใดเข้ามาในพื้นที่ควบคุมเว้นแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาปฏิบัติงานหรือมาติดต่อราชการและต้องผ่านการตรวจตัวบุคคลและสิ่งของที่นำมาตามวิธีการของหน่วยงานซึ่งมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 29 กันยายนในเวลา 19 นาฬิกาถึงวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 6 นาฬิกา